วันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชมรมผู้สูงอายุตำบลบึงทองหลาง จัดกิจกรรมวันสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยนายวิเชียรพิกุลกลิ่นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบึงทองหลางเป็นประธานเปิดงาน โดยมีผู้สูงอายุในพื้นที่และประชาชนทั่วไปเข้าร่วมเป็นจำนวนมาก ภายในงานมีกิจกรรมการละเล่นพื้นบ้านการแสดงบนเวทีประกวดร้องเพลงนอกจากนี้ยังมีการมอบของที่ระลึกและอาหารเลี้ยงแก่ผู้สูงอายุเพื่อแสดงความรักและความกตัญญูต่อผู้สูงวัยบรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นและรอยยิ้มจากผู้เข้าร่วมงานซึ่งกิจกรรมนี้ไม่เพียงแต่เป็นการสืบสานประเพณีไทยแต่ยังช่วยส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีในชุมชนอีกด้วย นายวิเชียรพิกุลกลิ่นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบึงทองหลางพร้อมด้วยนางสุภัตรามูฮัมหมัดผู้อำนวยการกองคลังและเจ้าหน้าที่ฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยลงพื้นที่มอบเช็คเงินสดให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุอัคคีภัย เพื่อเยียวยาและฟื้นฟูหลังเกิดเหตุสาธารณภัยหรือสร้างเสริมคุณภาพชีวิตตามหลักเกณฑ์การใช้จ่ายเงินของทางราชการ ทั้งนี้การมอบเงินช่วยเหลือถือเป็นการแสดงความห่วงใยและความร่วมมือของหน่วยงานท้องถิ่นในการดูแลประชาชนให้ผ่านพ้นวิกฤตต่างๆได้อย่างมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น นายวิเชียรพิกุลกลิ่นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบึงทองหลางลงพื้นที่หมู่ที่ ห้า ติดตามความคืบหน้าการก่อสร้างถนนลาดยางแอสฟัลติกคอนกรีตซอยทองหลางแลนด์ซึ่งเป็นโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเพื่ออำนวยความสะดวกในการสัญจรของประชาชนในพื้นที่ การลงพื้นที่ครั้งนี้มีนายสำริดท่าเหล็กเจริญปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลบึงทองหลางข้าราชการและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมตรวจสอบคุณภาพงานก่อสร้างพร้อมรับฟังความคิดเห็นจากชาวบ้านในพื้นที่โดยเน้นย้ำถึงมาตรฐานของถนน ความปลอดภัยและความเรียบร้อยของโครงการให้เป็นไปตามแผนที่กำหนด นายวิเชียรพิกุลกลิ่นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบึงทองหลางลงพื้นที่หมู่ที่ ห้า เพื่อตรวจติดตามความคืบหน้าของโครงการก่อสร้างถนนลาดยางแอสฟัลติกคอนกรีตพร้อมวางท่อระบายน้ำคอนกรีตเสริมเหล็กซอยอมบัวทอง โดยมีหัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมลงพื้นที่ในครั้งนี้เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปตามแบบแผนที่กำหนดและแล้วเสร็จภายในระยะเวลาที่วางไว้ นายวิเชียรได้กำชับให้ผู้รับจ้างดำเนินงานตามมาตรฐานที่กำหนดพร้อมทั้งเน้นย้ำให้มีการแก้ไขปัญหาหรืออุปสรรคที่อาจเกิดขึ้นระหว่างการก่อสร้างเพื่อให้โครงการสำเร็จลุล่วงอย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนในพื้นที่ นายวิเชียรพิกุลกลิ่นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบึงทองหลางลงพื้นที่หมู่ที่ สิบสี่ ซอยปานม่วงตรวจติดตามความคืบหน้าโครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กพร้อมงานวางท่อระบายน้ำคอนกรีตเพื่อเพิ่มความสะดวกและความปลอดภัยในการสัญจรของประชาชนเพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปตามแบบแผนที่กำหนดและแล้วเสร็จภายในระยะเวลาที่วางไว้